โอ้บันบันไงครับ ไปลุ่นก็หนาต้องได้ลองเดียวพ่อพี่น้องเลยเพราะว่า เสือกเครื่องผมมันขาดครับ <laughs> บ่ได้ขึ้นไปลุ่นน้ำเข้าเจ้าอีกเนาะ
ช่องหาปลาหน้าเวียงแกอินดี้นะ
สวัสดีตอนเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้แลนเรืออยู่ข้างคลองครับ <coughs> มาหารอเล่นอยู่ ล่วงไรม่วงคือเก่าครับวันนี้ มาเล่นก็ขนาดต้องแล้วครับ อยากไปลุ้นกันว่ามันสิ มีปลาอยู่ไปครับ บรรยากาศเช้าๆ กำลังหอด ล่วงม่วงไรครับเพราะหน้าต้องกำลังลองลงมาเนาะ ตาลุ่นน้ำเพิ่นกันแล้วกันครับลองเนี่ย ว่าสิเป็นอะไรเนาะ ก็หาเบิ่งน้ำรองม่วงไหลสิแหล้วครับยามม่วงไหลถือเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศเช้าๆครับกลางน้ำโขงเนาะ จึงรอลุ้นกับหัวหน้าต้องครับ หัวหน้าต้องเริ่มกู้แล้วครับลุ้นกันเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง
กูละกูละ โบแมนกูกับระเบิดกูมอง
<laughs> กูมอง ใส่ใส่ลูกเป็นใส่นะลูกพี่เนาะ บ่ใส่บ่ได้เนาะ เบิ่งตัวลองนี่สิมีจักตัวอยู่ หัวหน้าต้องว่าไรเบิ่งลองหนึ่งรอบ
ลองแต่สอบบ่มี
รอบเช้าบ่มีบ่ลูกพี่
บ่มีพ่อโต
เออ มันถือเครื่อง
โอเค
มันถือเครื่องข่อยมานี่แหละครับว่าเว้ย
คืออยู่
มึงยิกบ่ยักบ่ลูกพี่
บ่
บ่ เอาหลุดกับลูกพี่ต้องกันแล้วกันครับบรรยากาศ เย็นๆ คือมิดใส่หมวกอยู่ลูกพี่
ว่าแม่นมันบ่มีป่า ทางนอกกับภูมิหากันเลยเด้อ ถือป่าบ่
บู
ป่าแค่นี้
ถือกว่า มาหอดนี่เตาเนาะลูกพี่เนาะ
บ่อยู่กูก็จะเรียน
เอ้า มาบ่อนโซ่แถวนี้ นั่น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  แม่นบ่ลูกพี่นั่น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 
ป่าขึ้น
ปลาหยังลูกพี่ โอ้บักบันบันใหญ่ครับโอ้ย
ป่าบ้าน บ้านใหญ่บ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่
โอ้ตู โอ้ตุย
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
นั่นนี่แหละ มองไหลหรือไหลมองวะ
เอ้ยคือคือนี่เฮ้ย
โอ้จกจวก ตัวใส่ใหญ่ๆเนาะลูกพี่เนาะ
แม่น
โมเมนต์ใส่แปดขีดใส่โลได้นี่
ใส่สองโลนั่น
สองโลแล้วนี่ บ้าเอาหน้าตองวะเอาอยู่ในหน้าแล้วเสือ
เออคือคือไง ลองเรียกนะบ่คิดเลยลองเรียก
โอ้ยมันมาน้องข่อยเลยลูกพี่เอ้ยเว้ย
เอ้า
ไหลใส่เพิ่นได้จ้ะอ่า
อ่า
นั่นเอาหน้าตองอ่ะ แต้มแรกแห่งมันเอาด้วยครับ
โอ้ยเตรียมแล้วเตรียมแล้วมื้อนี้ กำลัง
กำลังพอวะลูกพี่
กำลังพอกำลังมีโต
ปลอมมันเด้อลูกพี่
ว่าลืมปลอม
<laughs> ได้ปลาได้ลืมปลอมบ่โอ้ดีใจแห้งตัวแรกบ่ลูกพี่
เอ้ยดีใจแห้งลืมหมดปลอม ตัวแรกเด้อ
เออหางสีกิ่งดิงลุงคักแต่ว่า มาเป็นครูบ่
เห็นบ่นะ
เอาหลุดน้ำกันครับ จวดจวดแล้วครับแต้มนี่ <coughs> คันเนื้อม่วงดักลงแล้วแม่นเพิ่นเลยแหล้วครับ นอละต้อง
แม่น วาย
อ๋ออันนี้ไม่เลย
ไม่ ไม่เอ้เนาะ
<laughs> ไม่แน่นอน
บ่บอกก็ฮู้เลย
บ่บอกก็ฮู้แล้ว ระวังไอ้เด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้โควิด มันกำลังเริ่มมานั่นอีกก็ได้ครับช่วงนี้
คนสละใจเด้
เออคน ไปอันนั้นคักโพดเนาะลูกพี่ต้องเนาะ
แม่น นี่บอกเลยว่าบ่อยู่ แต่ว่าหมอน่ะถือเฮิงกว่าหมอ ตัวนั้นถืออันน้ำหลัง
เออ แม่นบ่ลูกพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ใส่ไงเลยสุ่มนี่ เนาะปลาเนาะ
ฟองจมเลยดิหมอ เนี่ย บ่อยู่แล้วหลงเอ้ย เสียดายเด้
มันดิกอยู่หลายเทื่ออยู่เลย
เฮ้ย
รุ่นมันสิรุ่นรุ่นผลบ่ใหญ่กว่ากับอันรุ่นรุ่นเดียวกันหมดแล้วเขาว่า
บ่ได้มีนะเห็นบ่
เออ
โอ้ย ได้เท่ดีบาด โอ้ยมันแม่นบ่เลย
มันเห็นบ่
แต่เก่าบ่ได้ผ่าได้เลยครับ
มันดิกหลายเทื่อคักเนาะลูกพี่เนาะ
เออ
บ้า
ข้างข้างไหนแตกบ่แตก
บ่แตกบ่แตก
เห็นบ่สามสิบ
ฮะสุดครับ เห็นแต้มหนึ่งก็ยังโอเคอยู่เนาะ
บ่อยากเสือ
บ่อยากเสียหน้าตา เอาส่งถ่ายคลิปกันแล้วกันครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ อยู่กับบ่าวต่ำเนาะไป ยามมอง กับบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าปลากำลังมาครับ มันกำลังถือมองไหลนะครับช่วงนี้เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันปลาถือมองไหลนี่มองหยั่งสิบ่ถือนะครับมันกำลังเริ่มมาน้ำกำลังเริ่มขุ่นๆจักหน่อยครับทางมุกดาหาร ไปรุ่นก็เฮาน่ะต้องได้ลองเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เสือกเครื่องผมมันขาดครับ <laughs> บ่ได้ขึ้นไปรุ่นน้ำเขาเจ้าอีกเนาะ ก็เลยได้พายเขามายามมองเจ้าของครับบ่มีจักโต เสือกเครื่องขาดจะได้ซ่อมใหม่อยู่ครับมื้อแลง เอ้า ช่วงนี้ก็ โควิดกำลังเริ่มมาอีกได้พ่อแม่พี่น้องระวังได้ไปไสมาไสใส่แมส ป้องกันตัวได้นะครับ ช่วงนี้อยู่มุกดาหารก็ ได้ยินข่าวว่ามาแต่กรุงเทพเพิ่มอีก ติดไข้แตกรายหนึ่งว่าซั่นแต่ว่าบ่ได้ติดในมุกนะครับ มาแต่กรุงเทพว่าซั่นได้ยินข่าว เมื่อวานช่วงแลงๆเนาะ มาฮอด เดินทางมาแต่กรุงเทพมาอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับก็เลย ว่าติด โควิดรายแรกของจังหวัดมุกดาหารเอ้าจังใดก็ระวังตัวกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องอืม ช่วงนี้ก็ มันยอดก็เบิ่งในอันข่าวยอดกำลังเริ่มพุ่งอีกเนาะครับก็ ซอยกันครับใส่แมส เว้นระยะห่าง ให้มีจิตใจสาธารณะครับดูแลรักษาซอยกันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้บ่ต่ำก็บ่มีหยังหลายครับก็ได้ลองเดียวครับก็หัวหน้าตอง ก็ มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เออ มะม่วงปีนี้เป็นดกเบิดครับมะม่วง บ่ว่าอยู่เฮือนไผครับต้นค่าคืบนี่ก็เป็นครับ ดกอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่หนาเฮือนบ่ตามก็กินลงไปครับอืม หลายครับปีนี้ มีทุกต้นต้นเพียงแอวนี่ก็เป็นครับอืม เนี่ยนี่แหละเพิ่นว่าฝนมันสิดีเนาะเอ้า บักลำไยก็เป็นครับเอาคลิปนี้ลาไปซำนี้ถ้าเบิ่งครับ ป้าถือยามใด เราต่ำเอาลงตลอดครับช่วงนี้กำลังมาครับพ่อพี่น้องรอใจถ้าช่วงปลาใหญ่ครับกับทีมงานนาวิเกอินดี้ครับ ขอบคุณครับสำบายดี